อะไร ข้าวมาก ข้าวดอง คุณนายไล่พอมังคุดพอมังคุดราคาถูกถึงขัดค่ายนะตัวนานได้เขี้ยวได้ขัดแดงแปรปนานเล่า ฝีมือตอกจังต้นขัดมังคุดแดงแปร อะไรบ่มังคุดราคาลงรูดรูดรูด
เออใจลงตกสามสิบห้า
นัววิเคราะห์เนี่ยอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยวิเคราะห์เต่าแกเต่าแกลงมังคุดมังคุดเลยทุกอ่ะ
จุดจีนก็หยุด
ตุจีนก็หยุดเออนะก็วิเคราะห์แล้วตุจีนก็หยุด
ก็หยุดเดี๋ยวไม่ทันวันที่เก้าเริ่มไปไม่ได้
เฮ้แม่เป็นลมกินไม่ใช่ค่อยได้แล้ว
ยากกัน
เออมังคุด
พอดีก็หยุดวันที่เก้าอันมันไปไม่ทัน
เออเนี่ยเนี่ยเต่าแกลงมังคุดวิเคราะห์ให้แล้ว นี่ของคุดต้นเลย
นั่นแหละถึงไงแบบหมดด้วย
เดี๋ยวอยู่อะไรวะเลย
เออเสร็จแล้วไปตา ใบนี้ไข่เปลือ ใบของต้นเนอะ ของต้น
ก็ไม่แมวก็ไม่แมว
ของต้นเลยแต่มาตั้งนี้ สมปริงสมปรางอ่ะ ห้าบาท